เขต ธาราเขต หวนคืนจอช่อง เจ็ด ในรอบ สี่ ปีค่ะ หวนกลับมารับงานที่ช่อง เจ็ด อีกครั้งในรอบ สี่ ปีเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงหนุ่มหน้าคุ้น เขต ธาราเขต กลับมารอบนี้ได้ลงเล่นละครเรื่องรอยรักรอยบาปค่ะ ก่อนหน้านี้นั้นเขตมีละครเรื่องล่าสุดกับทางช่อง เจ็ด เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างเรื่องเพลิงเสน่หา แฟนๆต่างดีใจที่ได้กลับมาในครั้งนี้ค่ะ